ให้เป็นสามเวลามือหนึ่งให้มันแล้วบ่ายสองพอดี <laughs> เจ้าส่งทุเรียนกิโลเท่าไหร่คุณยาย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อ้าว ไป คุยกันโดนนะคุณยายดินทองแล้วก็คุณแบ่ง20พอสองแบ่งบ่เขาก็ห่อเงินก็เอา เขาก็มีน้ำเฮามวนไปเรื่อยๆ เป็นกับไก่สิจบแล้ว ไก่จะจบ <laughs> ยายบ่หูจักเม่นยาวๆแหม เอาอันเม่นสั้นๆแต่ตัดใจความใดแค่นั้น6:38นะคะเพื่อนๆ เขาคือมาขายให้ข่อยกินข่อยแพงข่อย กล้ากินเลยนี่คุณยาย สวัสดีคุณเมรีด้วยค่ะคุณสายันก็สวัสดีเหนือหน่อยนึง แต่ว่าบ่เผ็ดดอกค่ะ จำเจาะๆเจ๊ะๆจำน้อย เมื่อยบ่ยายบัวแก้วเจ้าเมื่อยบ่ ข่อยเมื่อยเด้อ ข่อยเมื่อย สิฝ่าวไปหยอดน้ำ70จ้าโอ้ยืนยัดหน่วยโลละ70ติตัวใหญ่ ตัวหน่วยงามเนี่ย ฮาดเขากินกำไรคักเนาะ โอ้ซัวสิมาหอดคือว่าแหละ <laughs> มือยากมือง่ายเนาะค่ะเนาะ ขอลงไล่แต่เพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ ลำไส้ก็จะ เทิงเมื่อยค่ะ ข้างบ้านดกปะแห้งคุณจันฉายก็เข้ามาแล้วนะคะสวัสดีคุณจันฉายคำสองคำเขาปล่อยห้องลายดอกทุกมือนี่เขาบอกว่าบ่ให้ห้องลาย ห้องน้อยๆค่ะว่า ต้อง ไปซักเขา เลยบ่ได้ยินโอ้บ่ได้ยินก็เสียมือแรงคอยห้องให้ฟังไหม แต่เช้าคุณยายเอ้ยหลานคอยไปโรงเรียน ป้าอย่าไล่ข่อยเด้อ152หมู่6ตำบลลำมังลองอำเภอ โนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์เด้อค่ะ ลินทองรุ่นเดียวกันเนาะ แต่ก่อนเมียนข่อยก็มักอยู่เพลงนี่ ข่อยก็คือกันล่ะ ไว้ไว้ ไว้แน่ไว้ไว้แน่ไว้ไว้แน่ พบปะพูดคุยตอนเช้าค่ะคุณบัว คุณบัวแก้วบัวเฉยๆไม่ได้ต้องบัวแก้วสิคะ บัวแก้วสวยนะคะ152หมู่6ตำบลลำมังลองอำเภอ โนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์เด้อค่ะ อยู่ นั่งเล่นอยู่หมองจังสี่เป็นตาเย็นคือหยังมาเด้อคุณยายสาย ออกมานั่งทั้งนอกบ้าน คนที่เธอจะ ให้เป็นสามเวลามือหนึ่งให้มันแล้วบ่ายสองพอดี <laughs> ให้แต่เช้าจะเอาสามครั้งเลยวันนี้ เด้งขึ้นฟีดวะที่ สายยันเพื่อนก็สวัสดีนะคะคนที่เธอชอบค่ะ <coughs> คุณ ดินทองก็เก็บ ชุยชุย คุณอรไทย โอ้คุณยุพิน สวัสดีค่ะคุณยุพินคองศิลป์ ฉันกับมุงฉันมุงฉัน ก็ไปแล้ว 10 โมง 35 60ทับพี่ ทับพี่ตรงไหนสายันก็ทักทายคุณอุบุญนะคะ ทักทายเอากันเด้อ ไปโรงเรียนไปโรงเรียน การบังย่อมเด้อการบังย่อมเด้อ น้ำไหลน้ำไหลน้ำไหล กินข้าวกับหยังเช้านี่พี่ยังบ่ทันได้หนีอยู่ต้มแซ่บให้เขาอยู่นั่นบ่ทันได้เปื่อย ก็สิออกไปปรุงข้างนอกดอก ต้มทิ้งๆไว้นี่ สวยๆก็สิไล่อีกตัวเอาเท่าละชั่วโมงเนาะคุณยาย ชอบคนที่เธอชอบ สายันสวัสดีเช้านะครับคุณแม่เอ๋ย เพิ่นตอบเจ้าเด้อคุณยายสายเอานะคะทำกับข้าวไปด้วยเด้อพี่น้อง ต้มกาแฟต้มหม้อกาแฟให้เขากินแน่เจ้าของก็กิน น้ำเต้าหู้แน่ ซุมื้อ เฮ็ดกับข้าวให้หลานชายหน่อยไปอายันหลาบธิดาสวัสดีคุณลินทองนะคะ นี่ใส่อยุธยา โอ้ยโอ้ยต้องเอาหลานหน่อย กอมนี่นี่กอมลูกชายนอนเว้น คุณแม่ แล้วบ่ายสองพอดีนะคะเนาะ เฮ็ดจังใดเฮ็ดจังใดได้ก็เฮ็ดเอาเพิ่นว่าเงินในอา ช่วยช่วย กินเพชรมันเข้าบ่ได้คุณยายเอ้ย อ๋อเราก็ปิดฝาชีไว้เอาอันนั้นเขาเนี่ยนั่นไอ้ หน่อไม้อ่ะ อันนี้เขาไปกรีดยางกลับมาเขาก็สิหิวเขาก็เลยต้องเฮ็ดทาเขา ต้มหน่อไม้ไว้ให้เขาเหล่าละจังว่าตื่นขึ้นมาก็หาแนวกิน ใส่กับเขาวใส่กับเขาวย่างหมูให้เขา ห่อกินแต่ย่างหมู ทอดหมูทอดไก่ล่ะคุณยายทานแถวจ้องเจ้าของคือมันแท้ห่อไปให้เขากิน บักละ ห่อน้ำแล้วยัง แต่ว่าบ่เผ็ดดอกค่ะ จำเจาะเจาะเจ๊ะเจ๊ะจำน้อย แต่พอเป็นหวัดดีๆ ยามเช้าก็มีน้ำหมอก น้ำหมอกสร้างเขาเอิ้นน้ำหมอกสร้าง ฮะ นั่นอีหยังนะ เดี๋ยวแม่ก็มา ยุพิน คุณอำนวยก็สวัสดีคุณลินทอง คุณอรไทยก็สวัสดีคุณยุพิน สวัสดีจ้าคุณโลละ70ติตัวใหญ่ ตัวหน่วยงามเนี่ย ฮาดเขากินกำไรคักเนาะ โอ้ซัวสิมาหอดคือว่าแหละ อ๋อ สวัสดีมัน เด้งขึ้นเพจเด้งขึ้นเพจ นั่นแหละจะได้เข้ามาเป็นกำลังใจคุณแม่ไปก็คือเขาว่าล่ะ มีคนเขาว่าข่อยก็อยู่จะนำกระโปะขอบเขาว่า ก็สร้างพอข่อยมีความสุขนี่ มักอยู่เพลงเจ้าห้องนั่นนะม่วนอยู่คุณยาย ข่อยละมักเขาไปหาเจ้า ทักทายกันเอาเด้อพี่น้องเอ้ย